นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับองุ่นเปรี้ยว วันหนึ่งมีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งมองเห็นพวงองุ่นสุกห้อยระย้าลงมาจากเถาที่เลื้อยพันไปตามกิ่งก้านของต้นไม้ องุ่นเหล่านั้นดูฉ่ำไปด้วยน้ำเจ้าหมาจิ้งจอกมองจนน้ำลายสอยอยากลิ้มลององุ่นยิ่งนัก พวงองุ่นเหล่านั้นอยู่บนกิ่งไม้สูง ซึ่งเจ้าหมาจิ้งจอกจำต้องกระโดดเพื่อคว้ามาให้ได้ กระโดดครั้งแรกมันพลาดพวงองุ่นไปหลายช่วงตัวมันจึงถอยไปตั้งหลักเล็กน้อย ก่อนจะกระโจนเข้าใส่อีกครั้งเพียงเพื่อคว้าน้ำเหลวเช่นเคย มันลองแล้วลองเล่าอีกหลายรอบแต่ก็ไร้ความหมาย ในที่สุดมันจึงนั่งลงและมองพวงองุ่นด้วยสายตารังเกียจเดียดฉัน ข้าช่างโง่อะไรเช่นนี้ มันเอ่ยขึ้น นี่ข้าดิ้นรนเพื่อจะคว้าพวงองุ่นเปรี้ยวๆ ที่ไม่คุ้มค่าพอจะไขว่คว้ามาหรอกหรือนี่ แล้วมันก็เดินจากไปด้วยท่าทีเหยียดหยาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนมากมายพร้อมจะเสแสร้งดูถูกเหยียดหยามต่อสิ่งที่ไกลเกินเอื้อม พุทธภาษิต ตเมวะวาจังภาเสยยอยายอัตตานหิตนอตาปเย ปเรจอนอวิหเสยยอสาเววาจาสุภาสิตา บุคคลพึงกล่าววาจาที่ไม่เป็นเหตุยังตนให้เดือดร้อน และไม่เป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่น วาจานั้นแลเป็นสุภาษิต